ในที่สุดตัวที่คุณน้ารอก็ เข้ามาครับผม เป็นตัวที่ ตี 0.1 วิครับผม เป็นตัวที่ตีเร็วมากๆ แล้วเป็นตัว 6 ดาวที่ ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณน้านะ ก็คือเป็นตัวที่แบบอยากได้มาก เพราะว่า เวลาเราลง raid หรือว่าลง story ลงอะไร ก็คือตัวนี้ก็คือ เอาไปได้หมดเลยครับผม เป็นตัวที่แบบดีมากๆ แนะนำให้ใครที่ยังไม่มีแนะนำให้ เอานะครับ เวลาน้องเข้ามาอะไรอย่างนี้ เพราะว่า จะบอกว่าน้อง นานๆมาที ยิ่งกว่าไอซ์อีกมั้งครับผม น่าจะ คือนานๆน้องมาทีจริงๆอ่ะ ก็คือยิ่งกว่าไอซ์อ่ะ ก็คือไอจังมันจะมาช่วงแบบอัปเดตใช่ไหม แบบหลังอัปเดตแล้วก็ จะบอกว่าไอคือมาบ่อยมากช่วงอัปเดตอะไรเงี้ย แบบอัปเดตปุ๊บมันก็จะมาเลยครับผม มันไอแล้วก็มาหลายรอบด้วย แล้วก็ต่างจากตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะไม่มีเวลาบอกนะว่ามันจะมาเมื่อไหร่ คือมันจะบอกว่าน้องนานๆทีมาแบบตั้งแต่เขาเล่นมานี่ก็คือเพิ่ง ครั้งที่2ครับผม เขารอมานานมากจริงๆ คือรอมาเป็นแบบ 2 สัปดาห์ได้มั้งประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะว่ากว่าน้องจะมา เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ออนรอแบบถึงเที่ยงคืนถึงไอ้นี่ แต่ว่า ของดีๆส่วนใหญ่มันจะชอบมาช่วงแบบตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างงี้ครับผม มันก็แล้วแต่บางวันนะ แต่บางวันมันก็อาจจะแบบไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้ที่เขาเข้ามาเจอเขาก็จำไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันหลายวันแล้วครับ <laughs> แล้วคือ คลิปล่าสุดหรือว่าคลิปมันอาจจะแบบทุกคนอาจจะเห็นเขามีแล้วเว้ย แต่คือ คลิปนี้เขาจำไม่ได้แล้วว่าเขาอัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ แล้วคือมันเป็นวันที่แบบ หลังจากเขาเอาไอจังเสร็จไม่กี่วันมั้งคะ แล้วมันก็มาอะไรอย่างงี้ เขาก็ได้แบบ ก็ได้น้องมา จะบอกว่าคือ ใครเห็นน้องเข้าตู้มีเพชรแนะนำให้สุ่มเก็บไว้เลย เพราะว่าน้องจะบอกว่าน้องแบก story ได้แบบ โคตร OP ครับผม หรือไม่จะลงไอ้นี่ก็ ผ่านแบบง่ายๆเลยครับผม แบบอย่างยกตัวอย่างนะ เป็น story แล้วก็หอคอยครับผม แล้วก็หลายๆ raid เลย อย่างเช่นแบบลงอินอะไรงี้ก็ สบายครับผม แล้วก็ หลายๆหลายๆแบบ ที่ทุกคน ลงกันแล้วน้องสามารถเอาไปได้ เพราะน้องเป็น น้องตีเร็วแถมตีแอร์ด้วยครับผม ก็คือ ค่าลงก็แค่500แล้วก็ น้องตีแอร์เลยครับผม แล้วก็ตีเร็วด้วย ตีเร็วกว่า1วิก็คือ1วิน้องจะตีประมาณ10ครั้งครับผม ก็ลองคิดดูเขาบอกว่า1วิตี10ครั้งอ่ะ เป็นตัวที่แบบ OP มากๆ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือคุณลุงที่เป็นคุณลุง7ดาว อันนี้เขาไม่หวังแล้วเพราะว่าเขาสุ่ม ไป เป็นพันกว่า Stardust แล้วแต่มันก็ไม่ออกครับผม ก็เลยโอเค ถ้าได้6ดาวตัวนี้ก็โอเคไม่เอาแล้วคุณลุงอ่ะ คุณลุงมันเกลือเกินไปค่ะ เขาก็เลยว่า เพราะงั้นแหละเขาก็เลยจะไม่เอา ก็จะมาเอาคนนี้ดีกว่า คนนี้เขาไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ก็คือจำไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ได้ดูด้วยอนิเมะเรื่องนี้ สรุปก็คือไม่รู้อะไร แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นลูกของโจโจ้ปะ ถ้าเขาจำไม่ผิด เห็นคนอื่นเขา บอกกันว่าเป็นลูกของโจโจ้ แต่โจโจ้ก็เป็นใครไม่รู้ เขาไม่รู้จัก <laughs> มันเป็นอนิเมะแนวต่อสู้น่ะ ที่แบบกล้ามตุดแน่นน่ะ เป็นแนวแบบเป็นแนวแบบที่ผู้หญิงเขาชอบกันเนี่ยแบบเกเรนิดๆเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ ก็แค่แบบ กล้ามตุดแน่นแค่นั้นแหละ ก็ไม่มีอะไร มั้ง ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็ <laughs> ประมาณนั้นแหละที่ข้อมูลที่พอรู้มา เพราะว่ามันก็มีช่วงหนึ่งที่มันบูมอะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะอนิเมะเกี่ยวกับอะไรที่แบบกล้ามๆเขาไม่ค่อยชอบ แต่กล้ามนิดหน่อยอะมันก็พอได้เว้ย แต่นี่แบบ มันกล้ามไปถึงตูดเลยเว้ย มันก็รู้สึกแบบ <laughs> เขาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่อ่ะ นั่นแหละ <laughs> ใครชอบก็ชอบไปค่ะ ส่วนเนมก็เหมาตู้ครับผม ก็คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะดวงแย่ขนาดนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะน้องดีให้อภัย คือน้องแบบดีแบบดีสุดๆแล้ว คือแบบน้องดีมาก ยังไงก็ใครที่ไม่มีดวงก็แนะนำให้เก็บให้ครบ 14,000 ค่อยมาสุ่มนะคะ เพราะว่านานๆทีน้องมาทีอารมณ์ประมาณแบบ2อาทิตย์มาครั้งหนึ่งหรือไม่ก็มากกว่านั้น อาจจะเดือนหนึ่งมาครั้ง อันนี้ก็ไม่รู้ตอนที่เขามาเล่นช่วงแรกๆอ่ะ อันเนี้ยเขาเนี่ยครั้งที่2ที่นางมา และเขาก็ดีใจมากที่นางมา จะบอกว่าคือน้องดีมาก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่คล้ายๆกันเขาไม่รู้เป็นแม่หรือเปล่า หรือเป็นพี่ มันคล้ายกับน้องมากเลยนะ เป็นตัว6ดาวค่ะ เพราะเขาทำจาก5ดาวเป็น 6ดาว น้องตี7วิปะ นั่นแหละ หน้าตาคล้ายๆกัน เป็นพี่น้องกันเหรอ เป็นแม่น้องเหรอ ไม่รู้ เขาไม่รู้เลย เป็นอะไรกัน ก็มาสุ่มเอเนลต่อเลยครับ เพราะว่าหลังจากอัปเดตช่วงคริสต์มาสเอเนลมันโดน buff มาครับผม มันเป็นตัวที่แบบ ดี มันเป็นตัวที่ดีครับผม ถึงอัพตันก็ยังตีแค่ 5 วิตีครั้งหนึ่ง แล้วคือเป็นตัวที่แบบ สุ่มครั้งเดียวออกครับผม <laughs> แต่ที่เขามาสุ่มไม่ใช่สุ่มเอเนลค่ะ ก็คือเขาได้แล้วล่ะ ที่เขาอยากได้ก็คือลูฟี่ครับผม ลูฟี่เอามาทำไม ใช่ เอามาทำเป็นวัตถุดิบของ โลโซ <laughs> ไม่ โซโลครับผม นั่นแหละ เป็นที่เขาขาดแค่ลูฟี่ครับผม ทำลูฟี่เป็น6ดาว แล้วก็ อัพโซโลให้กลายเป็น7ดาวครับผม นั่นแหละ ก็คือเขาไม่มีเลยสักตัว คือก่อนหน้านี้มีเยอะ แต่ว่าเขาเอาไปอัพตัวหมด เพราะตอนแรกคิดว่าลูฟี่คงไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลย เอาไปอัพหมดเลย ก็นั่นค่ะ ก็พอดีมันมาแล้วก็เอนิวอ่ะเขามีก่อนหน้านี้แล้ว แต่คือตอนนั้นก็คือสุ่มก็ไม่ได้เหมาหรอกค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าสุ่มรอบนี้มันจะออกครั้งเดียวก็คือออกเลย ลูฟี่ก็ขาดอยู่อีกแค่2ตัวครับผม เพราะว่ามันใช้3ตัว แล้วก็มีวัตถุดิบนิดๆหน่อยๆ ที่ยังขาดอยู่ ก็มาสุ่มหาไอ้ลูฟี่เลยค่ะ แต่ตัวที่ออกก็จะเป็นอาจารย์โกโจออกมาบ่อยมาก แต่อาจารย์โกโจนี่ก็ออกมาก็ดีค่ะ เพราะว่าคุณน้าก็ยังไม่ได้ทำ6ดาวไว้เลย เพราะว่าการที่ทำ6ดาวไว้อะ rate ที่มันได้ Stardust อะส่วนใหญ่อะ โกโจ7ดาวมันเอาไปไม่ได้นะครับผม แนะนำให้ทำเป็น6ดาวไว้เลย เพราะมันได้ใช้อยู่แล้ว เนี่ยมันก็มีวิธีใช้เพราะว่า คือไม่ใช่ว่าเราจะมีตัวเดียวแล้วเรามันจะแบบใช้ได้หมดเลย ก็คือ ไอ้ที่มันทำมาเป็น6ดาวแบบ เป็นเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็เป็นแบบมันมี6ดาวมี7ดาวอะไรเงี้ย แนะนำก็เก็บไว้เถอะ เพราะว่ามันได้ใช้อยู่แล้วอนาคต แล้วนี่ก็เป็นการสุ่มของที่เราอยากได้แล้วมันก็ ของที่เราอยากได้ส่วนใหญ่มันจะออกยากครับผม ก็อย่างเช่นแบบ ที่เราอยากได้มันก็ออกยากมากๆเลย ก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่พอด้วยซ้ำอ่ะ เพจของคุณน้า ตอนนี้ก็คือขาดวัตถุดิบแค่1อย่างครับผม เราก็ ไปเจอกันที่โลกหนึ่งเลยครับผม เพราะว่าวัตถุดิบมันต้องหาจากโลกหนึ่งครับผม จาก story ไปเจอกันที่โลกหนึ่งกันเลยนะ แล้วนี่ก็คือ story ที่เราต้องไปเล่นนะครับผม เป็น story อันที่3ครับผม ก็คือเป็น story อันที่3ก็คือเป็นของ ของ raid ลูฟี่เลยครับผม เป็นแค่วัตถุดิบแบบ เป็นด่านที่ง่ายครับผม เพราะว่ามันแค่ในระดับแบบผู้เล่นใหม่ก็ไหวสบายครับผม เราของคุณน้าก็ขาดแค่อันเดียวเองก็ ลงเป็นแบบยากเลยครับผม ก็หวังว่าเราจะลงครั้งเดียวเราน่าจะได้ตัวนั้นนะ ก็คิดว่าจะอย่างนั้น ก็ ลงก็ไม่ยากครับผม เพราะว่าเรามีตัวนี้แล้วก็คือมีตัว น้องที่ตี 0.1 ก็คือ 1 วิตี 10 ครั้งแล้วครับผม ก็วางน้องแค่ วางไว้ต้นเกมเลยครับผม ให้น้องเคลียร์มอนให้ แล้วค่อยวางตัวปั๊มตัง อันที่จริงคือวางน้องแค่2ตัวก็สบายแล้วครับ มันสบายจริงๆ ถ้ามีน้องอะ ลง story ลงอะไรอย่างงี้ก็คือ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ คือมีน้องคือแบบสบายแล้ว คือคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ นั่นแหละ มีคูณ2ก็กดคูณ2 มีคูณ3กดคูณ3ไปเลยครับ จากนี้ก็คุณน้าก็ขอเปิดคูณ5เลยแล้วกัน เกมมันจะได้จบเร็วๆค่ะ <laughs> เพราะคุณน้าไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเราก็ไปเจอตอนที่ มันจบเลยแล้วกัน เพราะว่าคูณ5มันก็จะเร็วแบบนี้แหละ ไม่รู้จะดูกันทันหรือเปล่า แต่ก็คือคุณน้าวางตัวก็วางแค่2ตัวค่ะ ก็วางแค่น้องแค่2ตัว แล้วก็ปั๊มตังแค่นั้น ก็อัพตาม ไม่ ก็คืออัพตันแค่ตัวเดียวครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งก็ไม่อัพ แค่นี้แหละค่ะ มันง่ายมาก ถ้ามีน้องอ่ะ ลง story ไหนก็คือสบายครับผม เพราะว่าน้องตีแอร์ น้องตีเร็ว น้อง damage ค่อนข้างที่แบบดีเลย แล้วคือน้องก็ OP สุดๆแล้ว แนะนำแบบคือไม่ได้อวยนะ อันนี้พูดจริงๆเลย คือน้องแบบ OP สุดๆ OP จริงๆอ่ะ แล้วคือเราก็ดวงดีครับผม ก็คือได้ตามที่เรา วัตถุดิบที่เราขาดก็คือได้มาแล้วครับผม ก็ไปเจอกัน ตอนที่เราอัพเลยแล้วกัน ตัดไปตอนนั้นเลยนะ แล้วเราก็มาอัพลูฟี่กันเลยครับ ก็คือได้มาครบพอดี ก็คือได้มาตัวเดียว ถ้าเกิดไม่กด เป็นยากก็น่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าดวงเขาก็ไม่ค่อยดี ถึงมันจะเป็น ตัวที่ drop rate ค่อนข้างเยอะก็เถอะ แต่ว่ามันชอบออกแบบนี้แหละ และนี่ก็คือโซโลของเราครับผม ก็ คลิปตอนที่ลงเขาไม่ได้ถ่ายให้มาดู เพราะว่ามันก็ลงนานมาก ลงนานจริงๆอ่ะ ก็เลยไม่ได้เอามาใส่ ก็เลยเอามาใส่ตอนที่แบบเอาหาวัตถุดิบของลูฟี่แล้วก็มาทำ อันนี้ก็ขอโทษจริงๆ เพราะว่าคือ มัน rate มันก็ลงมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะ เอาตอนที่ลง raid มาด้วย แล้วก็ ทุกคนจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็คือที่ใส่ครับผม สำหรับเขาก็คือ มันรก <laughs> เอาว่าง่ายๆคือมันรกมาก มันรกแบบ มันไม่ค่อยชอบนะคะ มันแล้วแต่คนชอบนะ เราไม่ได้ติ่งโซโลขนาดนั้น อันว่าคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนะ ทำคลิปต่อไป โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย คลิปนี้ก็วันนี้ก็ลง2คลิปเลย